สปอยเรื่องย่อเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ตอนที่13 โฉมกับนินเข้าใจกันผิด ทำให้นินกับโฉมยังมึนตึงใส่กัน จนโฉมทนไม่ไหวเข้าไปเคลียร์กับนินที่กระท่อม และถามแบบโกรธโกรธว่าเขาคิดยังไงกับเธอกันแน่ นินเลยดึงโฉมเข้ามาจูบเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขารักเธอ คืนนั้นทั้งคู่เปิดใจต่อกัน น้ำหนึ่งเห็นว่านินกับโฉมคืนดีกันก็ไม่ยอมแพ้ พอรู้เรื่องที่แอนนี่มาทำงานในบริษัท จึงวางแผนให้แอนนี่มาเจอนินต่อหน้าโฉม ทำให้โฉมรู้ความจริงว่าแอนนี่เป็นแฟนเก่าของนิน นินพยายามพิสูจน์ว่าเขามีโฉมเพียงคนเดียว เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างโฉมกับนินกลับมาตึงเครียดอีกครั้งเพราะแรงหึง โฉมคิดไปเองว่านินยังมีเยื่อใยกับแอนนี่ ในขณะที่นินพยายามพิสูจน์ว่าเขามีเพียงเธอ โฉมแอบน้อยใจที่กลายเป็นคนไม่รู้จักนินเลยสักนิด นินตัดสินใจเล่าประวัติของตนให้โฉมฟัง โฉมรู้ว่านินจบปริญญาโทจากอังกฤษ แต่ปิดบังเธอกับแม่มาตลอด โฉมเลยซัดหน้านินเข้าเต็มเหนียว คุณหญิงซีรียังเดินหน้าวางแผนจับแยกนินและโฉมออกจากกัน เมื่อรู้ว่าแอนนี่เป็นแฟนเก่าของนิน เลยคิดแผนร้ายหวังใช้แอนนี่เป็นเครื่องมือ ดึงนินออกจากลูกสาว และสร้างเรื่องว่าเธอกับนินยังมีเยื่อใยให้กัน ขณะเดียวกันคุณหญิงซีรีเห็นพันเทพมาหาโฉมด้วยความบังเอิญ คุณหญิงซีรีรู้ว่าพันเทพเป็นเจ้าของบริษัท ยิ่งรู้ว่าหัสดีดูไม่น่าไว้ใจ เลยเบนเข็มไปเชียร์โฉมกับพันเทพแทน แต่คุณหญิงหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้ว พันเทพเป็นหัวหน้าใหญ่ของเฮียหยู ที่ต้องการให้บริษัทของสุพจน์เสียหาย มาแทรกให้กลายเป็นมือที่สาม เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดติดตามชมละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ได้ทางช่อง7หมายเลข 35